เงินเฟ้อสูง ต้นทุนผู้ผลิตพุ่ง อุปสรรคสำคัญต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ มรสุมหลักที่กำลังสร้างแรงกดดันอย่างหนักต่อเศรษฐกิจทั่วโลกในขณะนี้ คือปัญหาวิกฤตการราคาพลังงานและอาหารของโลก ที่ทะยานสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นประวัติการณ์ส่งผลต่อภาวะค่าครองชีพของประชาชนในประเทศต่างๆ ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นปัญหาทางเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ในหลายประเทศ ภาวะค่าครองชีพที่รัดตัว และการขาดแคลนอาหารบริโภคหลัก และสินค้าเชื้อเพลิง ยังนำไปสู่เหตุการณ์ที่สั่นคลอนเสถียรภาพทางสังคมและการเมือง เช่น การประท้วงหรือจลาจล ยิ่งไปกว่านั้น ความกังวลต่อปัญหาราคาสินค้ายิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น เมื่อมีการวิเคราะห์จากหลายสถาบันในต่างประเทศ ที่บ่งชี้สัญญาณว่าวิกฤตราคาพลังงานและอาหารจะยังเป็นปัญหาหลักของโลกต่อไปอีกยาวนาน ผลกระทบและการปรับตัวของ SME เพื่อความอยู่รอด ท่ามกลางภาวะราคาสินค้าโภคภัณฑ์ในตลาดโลกที่ปรับตัวสูงขึ้นนี้ ผู้ประกอบการ SME ส่วนใหญ่คงได้รับผลกระทบโดยตรงจากต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนพลังงาน และค่าขนส่งที่ปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้อัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้น และส่งผลกระทบต่อภาวะค่าครองชีพของผู้บริโภคอย่างหนัก มีแนวโน้มทำให้ผู้บริโภคระมัดระวังการใช้จ่ายมากขึ้น จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ SME จะต้องหาแนวทางและกลยุทธ์ในการปรับตัวอย่างเข้มข้นยิ่งขึ้นในทุกด้าน เพื่อให้อยู่รอดภายใต้สภาวะแวดล้อมทางธุรกิจเช่นนี้ แนวทางและกลยุทธ์ที่สามารถทำได้มีดังนี้ การปรับขึ้นราคาสินค้า การบริหารต้นทุน การปรับกลยุทธ์ทางการตลาด การสร้างพันธมิตรทางธุรกิจ การบริหารความเสี่ยง สำหรับผู้ประกอบการ SME ที่ไม่มีเงินทุนสูงนัก ในช่วงเวลาเช่นนี้อาจจะต้องค้นหาคำตอบให้กับโจทย์ธุรกิจให้ได้ว่าตลาดผู้บริโภคที่มีศักยภาพอยู่ณจุดใดของตลาด เมื่อจับกระแสตลาดได้ถูกทิศทางแล้ว มุ่งออกแบบส่วนผสมทางการตลาดเพื่อเข้าถึง segment ลูกค้าอย่างตรงจุด ก็อาจช่วยสร้างยอดขายได้ โดยไม่ต้องใช้เงินลงทุนเพิ่มมากนัก และหัวใจสำคัญของ SME ยุคใหม่ก็คือความรู้ ทั้งนี้เนื่องจากความรู้คือกุญแจสำคัญที่ทำให้ SME ดำเนินธุรกิจได้อย่างมืออาชีพ ดังนั้น นอกเหนือจากการปรับตัวอย่างเข้มข้นแล้ว การค้นหาโอกาสบนวิกฤตจึงอาจเป็นหนทางที่จะนำพาให้ SME อยู่รอดได้ ภายใต้สภาวะการปัญหาต่างๆในขณะนี้นั่นเองครับ